สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะฮะ วันนี้พี่แว่นจะมารีวิว Mechanical Keyboard นะฮะ จาก Vortex นะฮะ เป็นแบรนด์จากไต้หวันนะฮะ ชื่อรุ่นว่า POK3R RGB นะฮะ ก็จะเป็นกล่องดำ บัมไม่มีอะไรเลยนะฮะ ตึ๊บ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  นะเล็กๆเลย นะ โอเค ซึ่งเจ้าตัว Keyboard อันเนี้ยเป็น 10 keyless แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า 60% Keyboard นะฮะคือปกติ layout มัน 100% นะฮะเขาจะเหลือ 60% นะ และด้วยมันไม่ได้มีซอฟต์แวร์ มันเลยทำให้แต่ละปุ่มของมันเนี่ยจะมีซ้อนนี่ฮะมีการยิงเลเซอร์ซ้อนขึ้นมาว่าปุ่มนี้ใช้งานอะไรบ้างนี่ครับผม นี่คือ Vortex นะฮะ นี่พี่แว่นเปิดโหมดไฟ <laughs> RGB อยู่แว่นเลยทีเดียว นะ แล้ว มันจะมีปุ่มฟังก์ชัน ปกติ Mechanical Keyboard จะมีฟังก์ชันใช่ไหมและนี่มีเมนูซ้อนอีก นะฮะ มีเมนูซ้อนอีก นั่นหมายความว่า ฟังก์ชันบวกกับปุ่มนี้ใช้ไม่พอ ต้องมีเมนูกับปุ่มเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำให้หนึ่งปุ่มอ่ะ มีฟีเจอร์ในการใช้งานมากกว่า1เผลอๆมากกว่า2นะฮะ โอเค เจ้าตัวนี้โดยสเปคฮะเขาบอกว่าเป็น N key rollover คือกดได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็น RGB สวิตช์ที่เขาใช้เป็น Natural White Cherry นะฮะเดี๋ยวเพื่อนเปิดให้ดู ปุ่มขาวไม่ค่อยเห็นในบ้านเราสักเท่าไหร่ จะเป็น 2 จังหวะ เอาง่ายๆคือมันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง ไอ้ปุ่มจังหวะเดียว หนึบๆนิ้วเนี่ยมันจะเป็นดำกับแดงใช่ไหม เงียบๆส่วน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่ง 2 จังหวะ clicky หน่อยก็คือ brown กับ blue นะฮะ แต่ไอ้ขาวเนี่ย มันจะอยู่ระหว่างกลางครับ อยู่ระหว่างกลาง ด้านความรู้สึกแล้วก็เสียงก็คือจะเบา นะฮะ เสียงจะเบา นะฮะ แล้วก็ การกดเนี่ยมันจะ 2 จังหวะกึบๆแต่กดไปมัน feeling มันเหมือนแบบจังหวะเดียวมากนะครับผม นี่ฮะ นี่คือ natural white switch นะฮะ โอเค มาดูรอบๆเนาะ ตัว layout ของ Keyboard เป็นปุ่มลอยนะฮะ เป็นปุ่มลอย นี่ฮะ ด้านข้าง ถือมือเดียวเลยนะ สบายนะ นี่ฮะ อีกฝั่งนึงก็ไม่มีอะไร USB ถอดได้ ตึ๊บตึ๊บถอดออกได้เลยนะ ด้านล่างไม่ได้มีแบบ ไอ้ที่ปรับความสูงไม่มีอะไรด้วยนะครับผม ก็คือวางไว้เฉยๆเลยนะ อย่างนี้เลย ไหนๆก็วางไว้แล้วนะ พี่แว่นขอกด เดี๋ยวขออนุญาตใส่กลับก่อน นี่คือเสียงของ White Feeling คือมันจะแน่นๆนะ อารมณ์เหมือนปุ่ม โอ้โห พี่แว่นกลับมีความรู้สึกว่ามันเหมือนจังหวะเดียวเหมือนปุ่มดำปุ่มแดงนะฮะผม มันจะเป็น จำพวกนั้นนะฮะแต่ก็ เชื่อตามสเปคที่เขาระบุมาเนาะนะครับผม นี่ฮะ โอเคครับ การใช้งานนะฮะเดี๋ยวคร่าวๆเนาะเพราะว่าฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะนะฮะฟังก์ชันไฟนะฮะก็ที่จริงอ่ะต้องมีไฟล์ PDF นะพี่แว่นจะทำให้ดูในวิดีโอนี้ด้วยฮะไฟล์ PDF มันจะช่วยเราได้มากฮะเรียกได้ว่าเป็น manual นะครับผม ก็มันจะมีฟังก์ชันกับเมนูนะครับผมส่วนมากถ้าไฟเนี่ยพี่แว่นอธิบายไฟนี่มันจะเป็นจะใช้งานพวกเมนูมากกว่า นะฮะ นี่ฮะปุ่ม ที่ใช้งานหลักๆให้พี่แว่นใช้ลองเล่นดูก็จะเป็นปุ่ม4ก็จะเป็นแบบซิงเกิล นะฮะผมก็คือกดแล้วมันจะแบบ กดปุ่มเดียว นะฮะตามชื่อเลยจะเป็นซิงเกิล นี่ฮะ แล้วก็จะกดย้ำไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะเป็นโหมดอื่นวนไปเรื่อยๆนี่ฮะ วนไปเรื่อยๆซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุนะฮะว่ามีกี่โหมดนะ เมนู นี่ฮะ เมนูสี มีอะไรอีกก็อ๋อนี่เปลี่ยนสี อ๋อนี่มืดหมดละนะฮะอันนี้ก็น่าจะวนละนะครับผมแล้วก็เมนู5ครับ ก็จะเป็นแบบไฟแบบไม่ใช่ซิงเกิลละก็จะเป็นทั้งแผงละนะครับผมนี่กดวนไปเรื่อยๆนี่ นี่เป็น อารมณ์ RGB นะครับผม ปึ๊บ แน่ อันนี้อะไร อ๋อก็จะวนละนะครับผมอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น solid นะครับผมโอเคอันนี้แว่นอธิบายคร่าวๆนะฮะดูจากไฟล์ PDF ได้นะครับผมว่ามันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับผมแล้วก็สามารถเซตปุ่มได้นะฮะผมตรงไอ เมนูฟังก์ชันนี้แล้วก็เซฟได้2 layer นะครับผมและอีกจุดหนึ่ง ของเขาครับคือสามารถทำได้บนตัว Keyboard เลยก็คือการใช้งานพวก macro อะไรพวกนี้นะฮะก็คือ เยอะครับบอกเลยว่าเยอะนี่ฮะฟังก์ชัน default ก็คือปกติไม่มีอะไรมันจะเซฟได้4 layer นะครับผมแต่ default เนี่ยมันเหมือน layer 1มันปรับอะไรไม่ได้นะครับผมต้องกดฟังก์ชัน layer 2นะฮะ นี่มันก็จะไฟก็จะดับแล้วถ้าจะทำ macro อันนี้พี่แว่นคร่าวๆนะก็กดฟังก์ชัน control ขวา มันก็จะเกิดไฟ2ฝั่งให้นี่ฮะนี่ฮะฟังก์ชัน control ขวาแล้วก็ปล่อย นะครับผมแล้วก็กด macro ปุ๊บปุ๊บอัดไปแล้วก็มี delay ครับ set delay แต่ละปุ่มได้นะฮะคืออันเนี้ยมันจะทำยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ทำบนตัวซอฟต์แวร์มันทำบนตัว Keyboard เลย นะฮะผมมันทำบนตัว Keyboard เลยต้องนั่งงมนะฮะพ่อแม่พี่น้องนะต้องนั่งงมนะฮะส่วนถ้าแบบเราทำ เซตนู่นนั่นนี่พังไปหมดแล้วอ่ะพังไปหมดแล้วแบบเฮ้ยทำยังไงดีวะกดฟังก์ชัน R ครับ R อยู่ไหนที่ R อยู่น่านวะ ไม่ใช่ R แบบนั้นนะฮะนี่ R กับนะ R อยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก่อนนะนี่ฮะฟังก์ชัน R เนี่ยมันเขียนว่า reset กดค้างไว้5วิครับมันจะกระพริบวืบวืบวืบ มันก็จะคืน factory setting ให้เรา นะเวลาเราไปทำอะไรมันพังนะฮะ พี่แว่นขอเปิดไฟโหมดแว้นก่อน <laughs> นี่ครับผม ง่ายๆแล้วก็คร่าวๆเลยสำหรับเจ้าตัวVortex Poker ตัวนี้นะครับผมก็ที่จริงมันฟังก์ชันมันเยอะนะครับผมไฟอะไรพวกนี้พี่แว่นก็ ลองดูคร่าวๆเล่นคร่าวๆเนาะเราก็มั่วๆกันไป <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองN key ก่อนลอง N key ก่อนว่าได้กี่ปุ่มเพราะว่าเขาบอกว่าเป็น N key rollover เลยนะฮะ มา test ghosting กันนะผม ก็เขาระบุไว้เป็น N key rollover full ด้วยนะโอ้โหกดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย กดมันเกินไปด้วยคีรอสฝากปิดหน่อย <laughs> เรื่องมั่วขอให้บอกนี่ฮะก็ โอ้ เยอะจริงๆนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ Full Key Rollover ของตัวนี้เนาะ นะฮะ ก็ถือว่าเจ้าตัวVortex Poker ตัวนี้นะฮะถือว่าเป็น Keyboard ถ้าถามพี่แว่นเนี่ย พี่แว่นแอบชอบปุ่มขาวเหมือนกันนะ Natural White Switch มัน feeling แบบพี่แว่นชอบ feeling ปุ่มกดประมาณนี้อยู่แล้วนะผมไม่ค่อยชอบ ตัว2จังหวะสักเท่าไหร่นะผมแล้วมันแน่นๆด้วยนะผมและอีกอย่าง ในบ้านเราCherry Switch หาค่อนข้างยากนะผมหาค่อนข้างยาก แล้วเดี๋ยวนี้ก็แต่ละแบรนด์ใหญ่ๆก็โหทำสวิตช์เองนู่นนั่นนี่ไปแล้วครับผมแล้วพี่แว่นยังรู้สึกว่า Cherry Switch อ่ะมันยังถูกโฉลกกับตัวพี่แว่นเอง มากกว่านะครับผม แล้วที่สำคัญเจ้าตัวนี้ฮะมันเล็ก น้ำหนักไม่มากนะครับแต่ไม่ถึงกับเบานะครับผมก็สามารถพกพาไปไหนต่อไหนไปซ้อมแลนไปซ้อมร้านเกมหรือว่าไปเล่นเกมที่ร้านเนี้ยน่าจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมโอเคใครที่สนใจเจ้าตัว Vortex Poker RGB ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะผมพี่แว่นอาจจะ test ไม่เยอะนะผมแต่ก็บอกคร่าวๆว่ามันทำอะไรได้บ้าง ลืมอีกอย่างหนึ่งนะมันมี dip switch ข้างหลังด้วยนี่ฮะ เดี๋ยวให้ซูมให้ดูนะครับผมมี dip switch นะฮะก็หลักๆก็ มันจะเป็น disable ปุ่มที่มันไม่จำเป็นนะครับผมนะปุ่มที่ไม่จำเป็นอย่าง ตัดปุ่มนั้นออกปุ่ม Windows ออกปุ่ม Shift ออกและที่สำคัญสามารถเปลี่ยน Layout Windows ได้ 3 Layout นะครับผมก็ถ้าไม่ได้ทำอะไรมันก็ใช้ Layout ปกติเนี่ยครับผม Dip Switch ครับมีอธิบายใน PDF ที่ทางเว็บไซต์ Vortex ของไต้หวันเขาปล่อยให้โหลดนะครับผมสำคัญมากอันนั้นเหมือนเป็นเมนูเลยเพราะยิ่งถ้าเป็น Keyboard แบบนี้ มันต้องมีคู่มือมันต้องมีคู่มือไม่งั้นไม่ได้ครับพี่แว่นนี่ยังงมงมแล้วงมอีกเลยนะผมโอเควันนี้พี่แว่นกับโป๊กเกอร์ RGB ตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ